สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ วันนี้โบ๊ทจะมารีวิวรถ Cab เอส ดี เอ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า มาพร้อมกับสีใหม่ สีเทาแลมโบครับนะครับ รถคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ เสนอโปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแต่งซิ่งนะครับผมนะครับ โปรโมชั่นรถคันนี้ ก็อย่างที่โบ๊ทบอกคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับราคา หกแสน กว่าบาทใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับผมไปกันเลย นะครับ ภายในพวงมาลัยก็มาพร้อมกับ ฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะครับผมกด รับสายวางสายนะครับ แล้วก็เสียงสั่งการด้วยเสียงได้เหมือนกันนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วแล้วนะครับผมสำหรับรุ่น เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของแอร์นะครับผมนะครับ ช่องเก็บของด้านซ้ายมือนะครับ ช่องกว้างทีเดียวเลยนะครับ ด้านซ้ายมือด้านขวามือจะมีที่วางน้ำนะครับผมจิ้มเข้าไปเลย อย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ ด้านขวามือแผงข้างประตูก็จะมีปรับกระจกนะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นจะยังไม่มีพับกระจกนะครับ สามารถพับมือดันเข้ามาได้เลยนะครับผม เกียร์หก สปีดเดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ วิธีเข้าเกียร์อย่างที่โบ๊ทเคยบอกดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข้าได้ปกติเลยนะครับ เวลาจะถอยหลังยกเกียร์ด้านนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถถอยหลังได้เลยนะครับผม ด้านบนมาพร้อมกับไฟส่องเวลาตอนกลางคืนนะครับ หรือจะให้ติดเวลาประตูเปิดก็ได้นะ มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ที่เก็บแว่นแบบ slow นะครับ เห็นไหมนุ่มนวลมาก วิธีเปิดประตูแคปก็ง่ายนิดเดียวครับ เอื้อมมือเข้าไปตรงนี้นะ จะมีด้ามเปิดอยู่ กดเปิดเข้ามาเลย เห็นมาปุ๊บจะมีช่องเก็บของนะครับผม โดยปกติรถแคปเราจะแถมเบาะแคปให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์นะครับ สามารถเอาเบาะแคปวางทับได้เลย ด้านหลังจะมาพร้อมกับไฟธรรมดานะครับ บอกสัญลักษณ์ไฟสีแดงเบรกนะครับ ไฟสีขาวถอยหลังนะครับ รุ่นนี้จะยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะ ช่วงล่างนะครับจะมาพร้อมแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะครับผมนะครับล้อหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับมาพร้อมกับล้อกระทะนะครับถ้าเป็นรถเดิมโปรโมชั่นโบสสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้าด้วยนะครับล้อเดิมมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมไซส์จะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ล้อ สิบห้า นะครับผมความกว้างของล้อกระทะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นแบบดิสเบรกนะครับขนาดล้อยางเท่ากันเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะครับผมนะครับจะเป็นไฟสีอัมพันธ์สีออกส้มๆนะครับผมรุ่น เอส ดี เอ จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับแต่จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ กระจังหน้ามาพร้อมวัสดุสีดำนะครับ ดุมากเลยนะจริงๆแล้วสวยอยู่แล้วนะครับนี่ใส่ล้อนี่จบเลยคันนี้เอาละครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของรุ่น Cab เอส ดี เอ ปี สอง พันยี่สิบสาม นะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ สอบถามเรื่องไฟแนนซ์นะครับ เรื่องการผ่อนรถ แล้วก็เรื่องการจะออกรถว่าใช้อาชีพอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอกสารทั้งหลายสามารถสอบถามโบ๊ทเข้ามา ส่วนเรื่องโปรโมชั่นเดี๋ยวโบ๊ทดูแลให้นะครับผม ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หก สี่ ท้ายคลิปเนี้ยโบ๊ทมี คิว อาร์ Code ไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันครับผมอ่ะนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจสามารถโทรหาโบ๊ทได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อติดตามรับชมกันต่อไปได้เลย ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ